นิมนต์เอาขึ้นคอได้เลย พร้อมพยัญหนึ่งผืน บริจาคปัจจัยร่วมถวายปัจจัยซื้อข้าวสารอาหารน้ำเป็นจำนวนเงิน200 บาท หนึ่งกระสอบ500
อันนี้คือสำหรับท่านที่เดินขึ้นไม่ไหวนะครับ ก็ต้องนั่งเก้าอี้เนี่ย มันเรียกว่าเทียบนะครับ แล้วเขาก็จะมีคนหามขึ้นไป ประมาณ 4 คนนะครับ ขึ้นไปก็ 800 บาทนะครับ ลงก็ 800 บาทครับ หลังจากที่เราได้ลงจากรถปิกอัพนะครับ ซึ่ง ระยะทางประมาณที่เขาบอกนะครับ ประมาณ 6 กิโล ขึ้น 6 กิโล กลับก็ 6 กิโล แล้วต่อจากนั้นเราก็ต้องเดินต่อ ทางเดินเขาก็ทำบันได แล้วก็มีแยกฝั่งคนขึ้นคนลงนะครับ จำนวนคนที่มา ที่เขาคิชกูฏนี่ก็ไม่เยอะนะครับ สำหรับวันนี้ก็ทิ้งระยะห่างได้ดีนะครับ ก็เดินดูธรรมชาติไปเรื่อยๆนะครับ ตอนเดินขึ้นก็ไม่ต้องรีบนะครับ ดูธรรมชาติไปก็สวยงามดีนะครับ จะเห็นว่าการเดินเขาจะแบ่งซีกนะครับ ขึ้นด้านซ้ายลงด้านขวา บางช่วงก็จะมีเชือกนะครับ มีเชือก กั้นนะครับ จะเห็นว่าทางเดินบางส่วนก็ไม่มีบันไดนะครับ เป็นพื้นดิน สลับกับก้อนหินรากไม้อะไรเดินไปก็ สวยงามดีนะครับ ดูธรรมชาติดี นะครับ แล้วก็วันนี้คนไม่เยอะนะครับ บนนี้ก็ คนน้อยอะครับ ปกติที่เคยมาก่อน ปีก่อนที่ไม่เคยมีเหตุการณ์โควิดเนี่ย คนก็จะเยอะ แต่นี่เดินสบายมากเลยครับวันนี้ครับ ตรงนี้จะเป็นจุดพักแรกนะครับ เขามีบริการขายน้ำนะครับ ขาย 20 บาท แล้วก็ ขวดก็สามารถใช้เติมได้นะครับ ก็จะมีจุดเติมน้ำเป็นช่วงๆนะครับ บริเวณนี้จะไม่มีบันได เมื่อกี้จะเห็นเชือก สีขาวเนี่ยเขา กั้นแบ่งซีกนะครับ คนขึ้นคนลง อันนี้ก็จะทิ้งระยะห่างได้ดี แล้วก็จะมีป้ายนะครับ บอกให้ใส่หน้ากาก อ้าว นี่จะเห็นแล้วครับ เขาหามกันมาแล้ว ส่วนทางนี้ด้านซ้ายมือก็จะเป็นระฆังนะครับ